วันนี้ผมจะมาสุ่มหาเจ้าเกียโรเกียโรตัวใหม่นั่นเองโอ้โหคนเขาได้กันแล้วนะ โอ้ ไม่ได้ไวจังวะคนนั้นนะ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะมี เกียโรเกียโรอาชาทะเลลึกกับอาชุระคาโตะตัวอื่นไม่ต้องมานะคุริพิสเนอร์ก็มาก็ได้นะผมยังไม่มี ไปเลยซูมไปเลย10ใบ เงี้ยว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 กำลังประมวลผล แต่คามาคิริตักตาจิปเต ขึ้นมาก่อนได้เปรียบโกลเด้นบอล
おう、先手必勝よ。
โอ้ฝนตก อย่าสนใจฝนเลยครับ โอ้คนในเซิร์ฟผมสุ่มได้จากพรรดิเด็กกันนะก็ดวงดีเกินไปแล้วคนนั้นน่ะ ไม่ได้หรือไงเออังเอรอน
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ตัวต่อไป ไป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  let's go let's go ไปที่30ผมว่าไม่ได้การันตีผม ไม่ได้แน่เลย เจนอตไปนะเจนอตเจนอต
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
ไซบอกเจนอต
サイボーグのジェノスだ。
30ใช่ปะ30ละ40ไปเลยครับทุกคนค้างอย่างเงี้ย โอ้สีม่วงมาก็ไปไปไม่เล่นละไปเล่นละลบเกมทิ้งนะ
おう、先手必勝よ。
40แล้วจ้า ยังไม่มาอีกเหรอ ราชานันฟ้า
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
โยโรวาชิโรโมตะ 40แล้ว50ทีต้องมาแล้วเนี่ยโอ้111ไปจ้าไป
そんな殺気に気づかぬと思う。
นานุโตะโอมุกะ ไปไปไป50ทีไปแล้ว60ที60ทีโอ้ไม่มาแล้ว ฟุบุกิชื่อก็บอกอยู่ จะมาทำไมเนี่ย
地獄嵐、地獄の吹雪と言った方がわか。
ทำไมครับทำไม รอบที่70ไปโอ้
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
ผมเป็นคนให้กิโลกิโลผมไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ร้องเลยนะ โอ้ย80มากิโลกิโลออกโอ้ ราชานั่นไฟอีกแล้ว
ヒーローとやらを殲滅すれば地上は。
ท้อว่ะผมท้อทุกคน รอบที่90ออกแล้วนะ ฮะ ไม่ออกรอบที่90
今日は歌手として
ไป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 ไกลๆไป
新曲の宣伝に来ただけなんだ。
หน้ากากว่านไปไปไกลไป รอบที่100ครับผม โอ้เลิกเล่นไปไกลๆ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ไอ้600ครั้งก็ได้ไอ้ดำอีก โอ้ย60ใบมันไม่ได้แน่เลย
早速調査を始めますか。
พ้องตายเฮีย กินกากกูได้กิโลกิโลมา พอ60ข้อมูลเฟอีตี้
俺は外からここに来たんだ。
รอบสุดท้ายผมขอใส่10ใบสุ่มนะรอบสุดท้าย รอบเหลือ10ใบ ผมขอใช้มือเปล่าสุ่มนะ แม็กสายฟ้า
俺はヒーロー稲妻。
อีก40ครั้งไปเลย
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
ไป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  ต้องเติมอัดแน่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจริญพรครับทุกคน
なぜ働かなければいけないのか。
ไอ้ดำมันจะมาทำไมวะโอกาสออกสีเทาจริงครับเกมเนี่ย
貴様、俺はお前らの求めた新人類の
โอ้ย ท้อว่ะ ต้องไปเติมอัดอีกแล้วเนี่ย นกเหี้ย
自分たちの進化の必要性はないと思っている。
กูดวงไม่ดีมึงเข้าใจไหม อ๋อ
ヒーロータンクトップブラック。
ไปตัวหนึ่ง
俺の名は
โอ้ทุกคนมาดูผมเกลือใหญ่เลยอ่ะ
Z 字の怪人情報見たか？
กบเวทในครั้งกบห้า ดวงเกลืออยู่เข้าใจไหม
あんた永久なら心強いぜ。
ง่ายสุ่มทีไรมันจะโอกาสออกเยอะหรือเปล่านะอ่ะ
あんた永久なら心強いぜ。
ตัวเดิม
おお、俺もやるぜ。
ทักไปถามเจมเลยเจมครับ
正義の自転車乗り
โอกาสออกสีเทาจริงหรือไม่
無面ライダー参上。俺はバリカスタムよろしくZ マーク2 様だ。俺の名は
คาแมนเวนเอ้ย <laughs> ว้าเกลือ
おう、
必勝よ。
間もなく砲撃態勢が整いますが。
เลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เกมกวนตีนเหรอไอ้เหี้ยบอกสีเทาพ่อมึงอะ ควายเหี้ยหุบปากไอ้เกเทา หุบปากปะ ไม่อยากตายเหรอ ไหนวะ คนนี้ใช่ไหม โอ้ได้เสกได้เสก เหลือ20 อันก็เติมอัดก็ได้ปะ